เฮ้ย เฮ้ย มันจะจบเร็วขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ย แต่คนเวียดนามมายืนเรียงกันดิ ทัวร์เวียดนาม ทัวร์เวียดนามเนี่ย ไอ้เหี้ย ซูโม่หน้ากระดานดิหน้ากระดานเรียงหนึ่งแล้ว เออ ดีมากทหารเวียดนาม ทหารเวียดนาม เอาละเวียดนามนะเราจะไม่เราจะไม่มีการฆ่าแกล้งกันโอเคป่ะโอเคป่ะ
โอเค
โอเคนะเราจะไม่ฆ่าแกล้งกันนะ
คืออะไรนะ
เราจะไม่เราจะไม่ฆ่าแกล้งกันโอเคป่ะเราเราเป็นคนเวียดนามไง
ทำไม
ใช่ไหม
เนี่ยกูจะฆ่ามึงไม่ใช่ฆ่าแกงขอบคุณ
<laughs> อืม ไม่นะ ไอ้เหี้ย มีคนพิมพ์อะไรเวียดนามอะไรนะตะเกีย ซูโม่เหรอ
จะจ้วงเนเจอร์กันเลย
ไอ้เหี้ย ไม่จริง ไปละไอ้นาย
เวียดนามต้องไปด้วยกันเลย
จริงเหรอไว้อยู่
ไม่รู้ไม่รู้
ฟังหลังกล้องละโอเค เอาเมเกอร์อะ
ไปละ
เอ้าไม่เหรอ
ทัวร์เวียดนามไม่อันตรายวะ
ไปครับมาครับไปครับ
เราไปเซ็ตยอวะเนี่ย
ไปจะย่อก่อน
ไอ้เหี้ย มีทัวร์เวียดนามแล้วก็มีทัวร์หมวกเห็ดไอ้เหี้ย
เฮ้ยมากดดิ เฮ้ย เฮ้ย มันจะจบเร็วขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ย โย่ เฮ้ยจริงวะเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยไวเกิน
ไอ้เหี้ยจริงเลยสัตว์กูว่าละ กูว่า ไอ้เหี้ยถูกนานจริงด้วย
เห็นไหม
กูว่าละ
เราไม่เราไม่ฆ่าแกงกัน